อ่ะย่างมาข้างทางเห็นจักดอกนึงนี่
เห็น 3-4ดอกเลยพี่
ใจเงาใหม่เลยน้อง
จ้าสวยๆเลยดอก
คืองามแห่งแต่ดอกนี้เอาเห็ดเผิ่งหวานแล้วมาเอาน้องนึง
นั่นน่ะ นี่แหละจ้ะเพิ่นมาเกิดน้ำกันจ้ะพี่น้องก็เห็ดผึ้งแดงเนาะจ้ะ นี่จ้าจูมเพิ่นเนาะจ้ะ
เอา เห็ดเผิ่ง
เห็ดผึ้งเขากำจ้า นี่เขากำของแท้
ครับลักษณะดอกแก่เพิ่นเห็ดผึ้งเขา แต่ว่าบ่ขมแห้งเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
แบบสะเดาหวานนี่แหละครับ
อีกจ้า เป็นแฝดเลยนะจ้ะเห็ดผึ้งแดง
มันแดงคาลายบ่
พี่น้องเห็ดผึ้งไว้ดอกนึงเนาะจ้ะ อีกจุ่มนึงจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็พวกเขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพบพ้อกันในสายๆนะครับวันนี้ก็เกือบ10 โมงแล้วครับ ของวันพฤหัสบดีที่31มีนาคม2565นะครับ มีมาพิกัดใดหนึ่ง
มื้อนี้มาบันสังหอมคือเก่าละจ้ามาซองเบิงเนาะจ้ะ
ป่าบ้านสังหอมในเขตตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิพ้อเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ในมื้อสิ้นเดือนนะครับเนาะ ดินก็เริ่มแห้งแน่แล้วมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเบิ่งครับ ครับเริ่มต้นเข้ามาอากาศ ตอนสายๆนะครับ เห็นแล้วน้องหนึ่ง
เห็นเห็ดผึ้งแดงจ้า
ครับ ความตั้งใจก็สิมาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงนี่แหละครับ มีเห็ดแนวอื่นก็เอาคือกันนะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่ครับลักษณะการเกิด
ตัวนี้ข้างกกไม้เลยจ้ะ ดอกแหลกแหกมันก็เงาจ้ะ
ย่างมาอีกน้องหนึ่งมาถ่าแล้วเฮ็ดหยังมัน
พอค้อนเห็ดบดละจ้า เก็บเห็ดบดก่อนพี่น้อง
บดขอนหรือเฮ็ดลมเนาะ
จ้าตัวนี้อ่อนๆเลยจ้ะคุณ
เอาไปแกงใส่กันพอดี ดอกหน่อยก็ยังมีเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เฮ็ดบดแล้วมาเห็นอีกอยู่ว่าน้องหนึ่ง
เห็นอีกอยู่จ้าพี่โอ้หลายดอกอยู่จ้าพี่น้อง
น้องหนึ่งเก็บ ค่าน้ำเครือเคืองครับ
โอ้ย อีกหมองหนึ่งแห้งมีแต่น้ำเล็บเหมียวพี่น้อง <laughs> บาดนี้ มาจ้ะ เด้อวิน
ดอกหน่อยก็มีดอกใหญ่ก็มีเนาะสมกัน
จ้า ตัวนี้สะเปาะเพิ่น
เป็นแดงชี่นั่นหนึ่ง
จ้า
ครับสองดอกนี้ได้บ่หนึ่ง
โอ้ยน้องนึงว่าบ่ได้ดอกไอ้วินนั่น
เอาไว้เป็นเชื้อ
เอาดอกได้เนาะ จ้าดอกนี้สิได้อยู่น้องนึงว่า เกิดหลี่เกิดย้อยค่ะ จ้าดอกเนาะ โอ้ย มีแต่น้ำเนาะจ้ะพี่น้อง
อันนี้น้องหนึ่งอีกดอกหนึ่ง สิ้นเดือนก็เฮ็ดก็ใกล้สิวายแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ใส่อีก
โอ้ยเนาะเฮ็ดก็ได้
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้า
วันนี้เจ็กดอกหนึ่ง
โอ้นี่หลายดอกอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบานเนาะจ้ะ
ใส่กล่องก็บ่ได้เนาะ
จ้า
มันหกครับเดี๋ยวสิลองใส่พุ่นครับ อีกสองดอก นี่บ่เห็นครับว่างั้น จังไปเอาสองดอกพุ่นครับ
ได้บ่เนาะเบิ่งโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ดอกกันสองดอกเลยจ้า
แก่เต็มที่แล้วเนาะนี่
จ้า
อันพุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า
หมุนระวังนี่เด้อ แต่ว่าก็เคลียร์พื้นที่ข้างล่างแล้วก่อนนะครับ
จ้า จ้า มาเห็นกันตอนเฒ่าเนาะจ้ะพี่น้อง
เอาดอกนี้ก่อนหนึ่ง
จ้า
สวยๆเพิ่น โอ้ยคุณครับ แก่จัดนะครับนี่สภาพแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแกงเป็นได้รสชาติ
ได้ดอกเดียวตัวนี้ แซ่บจ้ะดอกจะเป็นสีเหลืองๆดอกนี้เอาไว้ ได้ดอกหนึ่ง นี่จ้า ดอกใหญ่ๆเลยวันนี้
ดอกหนึ่งครับสีแดงสดใสเลย
นี่จ้าดอกบานๆเพิ่นเนาะจ้ะ
นี่นะครับไม่แคบนี่ครับ
ขาเพิ่น
ผลดอกหนึ่งเก็บเลยน้องหนึ่ง
อีกดอกหนึง เนาะ
กล่องเขาไปถึงครับ
<laughs> มือหมุนเอา อ่ะเจวิน จ้าเฮ็ดเฮา
ถั่วกดตาละ
จ้า
เฮ็ดเพิ่นยัง
นึงมันคือเห็ดผึ่งเขาเนี่ยพี่
บุญทอง
น่าแม่นอีหลี
เพิ่งเขาหน่อยเนาะ
แม่น
แสบเพื่อนนะครับนี่เฮ็ดชนิดนี้
เก็บเห็ดผึ่งเขาแล้วก็มาเอาเห็ดแดงหน่อยจ้ะ
ขาขาดนะ
<laughs>
เห็ดแดงน้ำหมากแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งแดงซี่
เห็ดผึ้งแดงซี่จ้า
หรือว่าผึ้งแดงน้อยเนาะ
จ้ะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ
สองดอกจ้ะ แม่น
มีทุกรุ่นเลยครับมื้อนี้
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่
นี่ก็เห็ดคือกันเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ผึ้งแดงซี่คือกันครับ
จ้าดอกนึง
นี่ครับดอกงามๆมา
อีกดอกนึงจ้ะไม่เงาใหม่เลยนะจ๊ะเนาะ
ดอกค่อนข้าง
แก่ละจ้ะ
อยู่มองนี้จักดอกหนึ่ง
สี่ดอกพี่น้องเอาได้สามจ้ะ
นะครับดอกเห็ด มาจุ่มนี่ก่อน
ใส่นอกขาเพิ่น ได้สามดอกเนาะ ดอกสี่เพิ่นกับหมูดีนี่
นี่ครับดอกหมู ขายาวๆใหญ่ปล่อยไว้นี่เลยเลยครับ เดี๋ยวก็เกิดใหม่อีก ดอกหนึ่งครับน้องหนึ่งเอาใหม่ออกมาหัน
จ้ะ ถือกกไม้หักทับ
หล่นไปนำกันเบิ่งครับมื้อนี้ก็ได้ เป็นจังไดสภาพป่ากับป่าซี่คือเก่านี่แหละนะครับเนาะ
จ้าอีดอกนึงจ้าเห็ดผึ้งแดงขาหน่อยเนาะจ้ะ จูมหน่อยเพิ่นงามๆเลยจ้ะ
เห็ดเพิงอย่างหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เห็ดผึ้ง คือคล้ายๆกระจรจ้ะพี่น้อง
เพิงกระจรเนาะ
อีกดอกนึงจ้ะ
รสชาติเป็นจังได
รสชาติก็ธรรมดาจ้ะพี่น้อง
แซ่บอยู่เนาะหอม
บ่ขมจ้ะ
ผึ้งแดงซี่แล้วมีพริกแดดเผาหลายบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่
ได้บ่
ได้อยู่ แข็งดีอยู่แต่ว่าสีเริ่มเปลี่ยนล่ะ นี่อีกดอกนึงพี่น้องเห็ดผึ้งแดง ก็เริ่มบานแล้วเนาะจ้าบานแล้วก็สิได้เห็ดบดดินแล้วน้องนึงว่าสิออก
รุ่นนี้แกงข้าวพริกข้าวเกลือดีแห้งครับมื้อนี้ส่วนหลาย
จ้ะ
ครับอีกดอกหนึ่งเห็ดเผิงยังน้องหนึ่งว่าว่างั้น เผิงกระจร
ขายเห็ดผึ้งกระจรทางว่าแม่นเนาะจ้ะ
แต่ว่าบ่ขมเนาะ
แม่น้องนึงกับพี่น้องนึงว่าท่านหูซื่ออยู่
แต่เคยไปแกงแหละครับ
จ้ะ
ภาพอากาศในวันที่31มีนานี่ก็อบอ้าวเด้ครับ หลังจากเห็ดผึ้งแดงนี่ว่าเห็ดละโงกบ่หรือเห็ดบดดินสิออก พ่อแม่พี่น้องก็ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ เบิ่งสภาพป่านำนะครับนี่ครับ เป็นดงป่าต้นเสียงซุ่มครับ ต้นซี่นะครับเนาะ แล้วก็ต้นกอใหญ่ผสมกันครับ
พี่น้อง FC ผู้ใดหูเนาะจ้ะ บอกน้องนึงเนี่ยเด้อจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นชื่อหยังนี่
เห็ดผึ้งหวานแล้วครับประมาณนี้
นี่วิน
นี่ครับ แต่รสชาตินี่สิขมนิดๆแต่ว่าบ่ขมแห้งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แบบสะเดาหวานนี่แหละครับ จะออกหอมๆขมไปสัมผัสบ่ถึงขั้น
น้ำกึดๆเลยจ้ะพี่น้อง
บ่ถึงขั้นซ้ำเห็ดผึ้งยูคาเด้ครับนี่ พอดี นะครับ ลักษณะดอกใหญ่สิขาหลายๆใต้ท้อง สีครีมเนาะนี่เนาะ
จ้า
สีไข่ครีม
เกิดน้ำกันกับเห็ดผึ่งแดงจ้ะพี่น้องเพิ่นมาเกิดน้ำกัน
เอาเห็ดผึ้งหวานแล้วมาเอาหนึ่ง
นี่แหละจ้ะเพิ่นมาเกิดน้ำกันจ้ะพี่น้องกับเห็ดผึ่งแดงเนาะจ้ะ
แดงสีขายาวๆดอกถือว่าดอกงามได้นี่ซ้ำนี่เนาะหนึ่ง
จ้า
ครับดอกหนึ่ง
โอ้ยน้องๆเกือบบ่เห็นพี่น้อง
อยู่กลางแดดสีสันแต่ว่าขา
ขานี่สุดยอดเนี่ย
เห็ดผึ้งหวาน
พี่วินดอกนึง ผุดอยู่ข้างกกใหม่อีก
เอาไปแกงใส่กันนี่สิพอดีเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเห็ดผึ้งแดงเพิ่นออกหวานๆเนาะ โอ้เห็ดผึ้งเขาตัวนี้วิน เห็ดผึ้งเขา
นี่เห็ดผึ้งเขาน้อย
เห็ดผึ้งเขาน้อยมีแล้วเด้อจ้า
เบื้องหลังมัน มีครับตัวนี้หวานหอมเลยครับนี่
แม่นจ้า
ครับลักษณะดอกแก่เพิ่นเห็ดผึ้งเขา ใต้ท้อง นี่ครับสีออกเป็นครีม ธรรมดาจะสีขาว นี่สปอร์ครับ โลนเต็มเลยครับนี่ ผึ้งเขาน้อยนะครับ
อีกจ้า เป็นแฝดเลยนะจ้ะเห็ดผึ้งแดง
นี่มันแดงขาลายปะ
จักได้แดงขาลายหรือแดงหน่อยเนาะ น้องนึงว่าคือแดงขาลายนี่แหละพี่น้อง
เนาะนั่นเบิ่งครับ เห็ด
เห็ดผึ้งเขากำจ้า นี่เขากำของแท้
นี่ครับเบิ่งทอง
แต่ว่าอัน
ที่มาของ
บัดยามแกงล่ะก็สิเป็นกำๆสีดำๆเลยพี่น้อง แต่ว่ารสชาตินี่บ่ดำนำเนาะจ้า นี่จ้ะจูมเพิ่น อ้าวขาหลุดพอดี
มันปล่อยไว้ก็แห้งไปเลยได้ครับกันขารุดเนี่ยเอาเห็ดผึ้งเขากำแล้ว
อ้าวเห็ดผึ้งแดงหน่อยจ้ะผึ้งแดงสีเนาะจ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ เปิดออกให้พ่อพี่น้องเห็นชัดๆลักษณะการเกิด เกินตาแล้ววันหนึ่ง ไก่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับบันสิพาย้ายไม้ขึ้นไปถึงทางทิศตะวันออกพุ่นนะครับ นี่ไม้บากซุ่มหรือว่าเสียงซุ่มนะครับ อยู่นี่ ในเขตบ้านสร้างหอมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทางทิศตะวันออกพุ่นแล้วนะครับเนาะ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ขึ้นมาหอดนี่แหละครับว่าจะจอดรถเห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
อะไรวิ่งดอกแล้ว นี่จ้าดอกแรกเนาะจ้าของหมองนี้จ้า
ทองงามดีบ่
สวยงาม
นี่ครับ
นี่ดอกนี้จ้า
อ่ะยางมาข้างทางเห็นจักดอกนึงนี้
เห็น 3-4 ดอกเลยพี่
ได้แต่ดอกนี้
นี่จ้า ดอกแรกของเฮาเนาะจ้า
ดอกแรกของหมู่นี่ ไกลๆครับ
ดอกหน่อยก็มีเนาะพี่แต่แห้งแห้ง
เพราะว่าเห็ดเป็นพืชอายุสั้นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่วินดีกว่า
จังไดออกไวแล้วก็ว่ายเร็วครับ นอกจากดินที่ซุ่มแน่นะครับเนาะ
สองดอกก็อยู่นี่
นี่ครับ ดอกที่สามของหมู่นี่
นี่จ้า พี่วิน
เห็นบ่ครับ แดงๆคนนะครับ
แค่นอกขาบ่พูดขาอยู่ทั้งปี นอนเกิดเลยตัวนี้ จ้า
อ๋อขึ้นมานี่สิคืออยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้า
ทางหลังผมพุ่นนะครับครับสีสันกับรสชาตินี้สีงามรสชาติก็แซ่บด้วยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า จ้า
แต่ว่าแกงแล้วจะเป็นสีเหลืองบ่
จ้าเฮ็ดดอกหน่อยค่อยเก็บค่อยกำพี่น้อง อีกดอกนึงจ้าทางกุกใหม่เลย
อีกครับดอกหนึ่งเบิ่งพี่น้องจะเห็นบ่ครับ
นี่จ้ะ น้อยๆจ้าอีกดอกนึง
เดี๋ยวนี้แต่เงาใหม่เลยน้องหนึ่ง
จ้าสวยๆเลยดอก
คืองามแห่งแต่ดอก
นั่นน่ะ
ขากันลายลายแดง ดอกหนึ่งน้องหนึ่ง อยู่หลีแห้ง
อีกดอกนึงจ้า แดงสีเนาะจ้ะ มาพี่น้องเฮ็ดผึ้งไว้ดอกนึงเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ ขาใหญ่ๆเลย
ขม ขมซ้ำหวายครับนี่
จ้ะ
เบิ่งขาหลายๆเนี่ยนี่เด้อครับ
ส่วนมากเขาจะไปก่อยเนาะจ้ะ
ต้มน้ำออกแล้วก้อยเนาะ
จ้ะ นี่อีกจ้ะจูมเพิ่นเนาะจ้ะ เห็นเห็ดผึ้งไว้แล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งแดงหน่อยเดี๋ยวต่อจ้ะ อากาศก็ครึ้มลงแล้วจ้ะพี่น้องสิได้พาพี่น้องกลับบ้านว่าจ้ะเนาะจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ตอนนี้ก็เวลา 12:54 น.แล้วนะครับเกือบบ่ายโมงแล้วครับ ฟ้าก็มืดมากแล้วนะครับเห็นบ่ครับ มืดแห่งบ่ตกจักเทื่อครับ ไปครับไปสรุปเห็ดกับน้องหนึ่งกันครับสิได้พาพี่น้องออกเมื่อแล้วครับบ้าน น้องหนึ่งย่างออกมาพอดีครับ
เห็นแล้วจ้าพี่น้องเห็ดของเฮานะจ้า
เชิงตายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าก็มื้อนี้สารพัดเห็ดจ้าพี่น้อง
เห็ดเผิงเห็ดเดี๋ยวนี้
เห็ดเผิงไว้เห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงเขาเนาะจ้าเห็ดเผิงเขากำก็มีจ้า
เห็ดองนกบ่ได้ถ่ายเนาะนอกคลิปครับน้องหนึ่งเก็บมาจะใช้บุนี้ครับ
จ้า เอาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับพิกัดมื้อนี้กันน้องหนึ่งกับพามาบ้านสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้าเนาะตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มแล้วจ้าพี่น้องก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้าก็สิบ่ายโมงแล้วเนาะจ้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอน์วินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับสำหรับคลิป วันที่31มีนาคม2565นะครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อหมานของไผหลายคนแล้วนะครับ อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปด้วย บรรยากาศป่าเห็ดนี่แหล้วนะครับ ก็ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับเนาะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับโรคภัยอย่ามากำกายครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับผมสำหรับคลิปวันที่31มีนาคม2565นี่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านนะครับผม